วันศุกร์ที่ 23 เมษายน 2021 นะครับ วันนี้ในบูชาขอบพระคุณเราได้ไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันอีกจากหนังสือกิจการ อัครสาวก นะครับ วันนี้ก็เป็น อีกบทหนึ่งที่เรา ไฮไลท์หรือว่าเห็น จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของโซล แห่งทาร์ซัสหรือ พอล Apostle หรือว่านักบุญเปาโลอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในวันก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเด็กหนุ่ม ที่ได้ติดตาม พระศาสนาจักรได้ติดตามเรียกว่าชีวิตคริสตชนเริ่มต้นนั้น บรรดาคนหนุ่มได้ติดตามพระเยซูคริสต์นี่เป็นจำนวนมากเลย แล้วก็โดยเฉพาะจากบรรดา ผู้นำพระศาสนาจักรในยุคแรกและบุคคลที่ได้กล่าวถึงไปนั้นก็ ดังที่ได้เล่าไปแล้วก็คือสเตฟานอสหรือสเตฟานโน และยังมีฟิลิปที่เป็นสังฆานุกรหรือเป็นเดียโกโน ที่ได้ไปทำงานที่โซมาเลีย แล้วได้พบชาวเอธิโอเปียขันทีผู้นั้นที่นั่งรถม้า เราคงจำได้นะเวลาเรา เสกรถหรือว่า อวยพรยานพาหนะนี่เราก็จะได้ยินเรื่องราวของฟิลิปกับชาวขันทีเอธิโอเปียคนนี้นี่แหละครับ แล้วก็มีอีกบุคคลหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้และเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ นั่นก็คือโซลแห่งทาซัส หรือตอนหลังได้กลายเป็น พอลหรือเปาโล อัครสาวกผู้ที่เคยเบียดเบียนคริสตศาสนาอย่างยับเยินนั่นว่าอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่า เขานั้น เป็นชาวยิวแท้เป็นฮีบรูที่มีพ่อแม่บรรพบุรุษนั้น เคร่งครัดมากในเรื่องของศาสนายูดาอิซึม และเขาได้เบียดเบียนคริสตชนได้เป็นคนเป็นพยานยืนที่จะประหารสเตฟานโน นั่นเขาทั้งนั้น แล้วก็เขาอยากจะทำลายให้คริสตศาสนานั้นสิ้นซากไปในยุคนั้น แต่ พระเจ้ามีแผนการที่เราฉงนสนเท่มาก ที่ในระหว่างที่จะเดินทางไป เบียดเบียนเขาขอเรียกว่าหมายศาลนะหมายจับ จากศาลสูงที่เยรูซาเล็มให้เขามีอำนาจเต็มในการที่ กำจัดบรรดาคริสตชนอะไรทั้งหลายทั้งปวงเขาจึงเดินทางไปที่ซีเรียดามัสกัสที่ไปที่นั่น เราก็รู้เรื่องราวดีทีเดียวนะครับ ที่เขาตกม้าลงมาอย่างไร และหลังจากนั้นพระเจ้าจึงได้บอกว่านี่แหละ โซล หรือว่า เซาโล ท่านเบียดเบียนเราทำไมแล้วก็ถามว่าท่านเป็นใครเราจำเรื่องราวได้นะครับก็บอกเรานี่ไงคือ พระเยซูคริสต์ที่เจ้ากำลังเบียดเบียนเราอยู่ก็หมายถึงว่าการเบียดเบียนศาสนาจักรเบียดเบียนแม้คริสตชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนใดคนหนึ่งก็เท่ากับเป็นการเบียดเบียน ชีวิตพระเยซูคริสต์เองในที่สุด พระเจ้าก็จะใช้บุคคลเหล่านี้แหละอย่างเรียกว่าคาดไม่ถึง หมายถึงว่าเขาก็ได้ให้ พระเจ้าก็ดลใจนะ เพราะตอนนั้นเปาโลตาบอดอยู่3 วัน พระเจ้าก็ดลใจอานาเนีย ที่เป็นศิษย์คนหนึ่งอานาเนียก็บอกว่าให้ไปหาโซล แห่งทาซัสเนี่ยที่ตอนนี้มองไม่เห็นตาบอด แล้วก็อานาเนียก็ไปรักษา แล้วก็ให้คำแนะนำว่าจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร กล่าวคือไปประกาศพระวจนะด้วยเหตุนี้ เขาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นพอล หรือเปาโล ได้ออกไปประกาศพระวจนะของพระเจ้า กับนานาชาตินั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเราจะต้องฟังเรื่องราวของเปาโลอัครสาวกหรือเซนต์พอลอโพสโลนี่ไป อีกยืดยาวมากแต่ว่าวันนี้อยากจะให้ข้อคิดเพียงแต่ว่า พระเจ้านั้น มีแผนการเสมอสำหรับบุคคลที่ เรียกว่าเรา อาจจะคาดไม่ถึงแต่มันจะมีมุมหักเหในชีวิต พระเจ้าได้เข้ามาแทรกอยู่ในประวัติศาสตร์ในประวัติชีวิตของแต่ละบุคคล และถ้าบุคคลนั้นเป็นคนที่ จริงใจจริงจังพระเจ้าจะมีวิธีการเสมอให้ได้พบกับหนทางที่แท้จริงในชีวิต ฉะนั้นดุจดัง เปาโลหรือว่าพอลเนี่ย ถ้าพอลอยู่ในวันนี้นะครับมีชีวิตอยู่ในวันนี้ณวันนี้เนี่ย พ่อก็คิดว่าเขาก็คงเป็นลักษณะแบบ นักเขียนนักสื่อมวลชน เรียกว่าจะบอกเป็นเจ้าพ่อสื่อหรือก็ประมาณนั้นนะอาจจะเป็นนัก ทำรายการ วิทยุโทรทัศน์เป็นนักเขียนนักอะไรที่จะนำให้ข่าวของพระเจ้านั้น ออกไปสู่ทุกคนแล้วก็ด้วยความ เร่าร้อนจากประสบการณ์ตรงหมายถึงว่าได้พบพระเยซูคริสต์ผู้ที่กลับคืนชีพนะครับแม้ไม่ได้เจริญชีวิตอยู่ด้วยกัน เรื่องราวของ พอลอโพสโลหรือเปาโล วันนี้ก็ขออยากจะให้เป็นข้อคิดว่าพระเจ้านั้น ทำอัศจรรย์และเลือกบุคคลที่เราคาดไม่ถึงตลอดเวลาในศาสนาจักรนะครับเพราะว่าพระคุณของพระจิตเจ้านั้นยิ่งใหญ่เกินที่เรา จะบรรยายได้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันเรามาหันมาถึง ดูเรื่องราวของชาวยิวเขากำลังทะเลาะกัน เพราะว่าตอนนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าจากจอห์น อัครสาวกเนี่ยที่เราถึงเรื่องพระเยซูคริสต์นั้นเป็นปังทรงชีวิตเป็นอาหารทิพย์มาเลี้ยงเราเราก็ได้อ้างว่าในสมัยบรรพบุรุษนั้นหมายถึงชาวยิวที่อยู่ในทะเลทรายนั้นเขาได้กินขนมปังที่ตกมาจากฟ้าคือเราเรียกว่ามันนา มันนานั่นเป็น เรียกว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น มันนาแปลว่าอะไรนะนี่คืออะไรเพราะคนก็ไม่รู้ละก็เป็นเหมือนกับยางไม้ ที่ปลิวมาเหมือนกับแป้งมีรสหวานอะไรนั่นเขาบอกกินแล้วก็ตายหมายถึงว่าเป็นอาหารประทังชีวิตในโลกนี้แต่พระเยซูคริสต์ก็ยืนยันว่าพวกนั้นเป็นปังทรงชีวิตกล่าวคือในศีลมหาสนิทนั่นเอง ซึ่งชาวยิวก็ถกเถียงว่าคนนี้จะให้เลือดให้เนื้อของตัวเองเป็นอาหารได้อย่างไรแต่พระเยซูคริสต์ยืนยันนะครับ ผู้ที่รับพระกายของพระองค์นั้นและดื่มพระโลหิตของพระองค์คือถ้วยองุ่นที่ได้รับการ เสกถวายพระพรได้กลับกลายเป็น ร่างกายของพระเยซูคริสต์และก็เป็นเลือดเนื้อของพระองค์นั้น ได้จะมีชีวิตนิรันดรแน่นอนนะครับด้วยเหตุนี้วันนี้เพียงแต่เป็นการรื้อฟื้น ความเชื่อของคริสตชน ในการประทับอยู่ของพระเจ้าพ่อเองก็อยากจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะเกี่ยวกับเรื่องมหัศจรรย์ศีลมหาสนิทเนี่ยให้ฟังเพียงแค่เป็นเครื่องเตือนจิตใจเราว่า เราต้องปลุกความเชื่อของเราเราก็เป็นแบบโทมัสนั่นแหละโทมัสอัครสาวกนั่นแหละ ที่ เราถ้าไม่เห็นถ้าพิสูจน์ไม่ได้ถ้าจับต้องไม่ได้ฉันไม่เชื่อในยุคปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นคนปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบโทมัสถ้าเราไม่เห็นด้วยตาไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้แค่ว่าเป็นสมมุติฐานที่เราตั้งขึ้นมาแล้วต้องพิสูจน์ให้ได้เนี่ยเราก็จะไม่เชื่อ แต่ขณะเดียวกันพระเจ้าก็ทำอัศจรรย์ให้เราเห็น ทุกวันนี้อย่างที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเมืองลันชาโนนะครับที่ประเทศอิตาลีนั้นบางคนว่าโอ้โหนี่มันตั้งศตวรรษที่8แล้ว มันเรื่องไกลตัวแต่ก็เหตุการณ์แบบนี้อัศจรรย์นี่มันเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ทุกแห่งทั่วโลกนะครับเพียงแต่ว่า ก็อาจจะเก็บมาเล่าให้ฟังเพื่อจะเป็นข้อ เตือนใจได้นะครับเอาเรียกว่าเอา ในหลายเมืองนะครับวันนี้เดี๋ยวขอเล่าสัก เมืองหนึ่งก็แล้วกันเมืองกักเชีย เมืองกักเชียเนี่ยเป็นเมืองที่นักบุญริต้า กับได้อยู่ที่นั่นนะครับ เป็นคณะออกัสตินแต่ว่าที่นี่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็คือมีบาทหลวงเนี่ยศาสนาบริกร ถูกเชิญไปส่งศีลตอนดึกอ่ะตอนค่ำคืนเนี่ยเพราะว่าจะมีคนที่กำลังจะสิ้นใจกำลังจะตายเขาอยากจะรับศีลมหาสนิทนี่แหละ ทีนี้ ศาสนาบริกรหรือบาทหลวงคนนี้เนี่ย คาดว่าขี้เกียจไง โอ้ยต้องไปอัญเชิญแผ่นศีลแล้วก็ต้องใส่ใน ที่เหมาะสมเราเรียกว่า พระอบศีลก็แล้วกันพระอบศีลที่อย่างดีอย่างเหมาะสมเพราะว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้า แต่ด้วยความที่เกียจคร้าน ด้วยความที่เกียจคร้านเขาก็เอาแผ่นศีลเนี่ยแนบไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งก็ได้แล้วก็หนีบใต้รักแร้ไป พอไปที่นั่นพอเปิดหนังสือนี่ ก็ถ้าเปิดไม่ออกก็เพราะว่า แผ่นปังที่แนบไว้ในหนังสือนั้น ได้กลายเป็น เนื้อและเลือดที่ติดอยู่กับหนังสือนั้นเลย นี่ก็เป็นเตือนสติอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้นี่ในศตวรรษที่14นู่นน่ะยังไกลไป ก็มาดูเอาใกล้ๆกันแล้วกัน ใน กรุงบัวนอสไอเรสประเทศอาร์เจนตินานะครับ ในปีสัก 1996 ก็เกิดอัศจรรย์อันหนึ่งเหมือนกัน ที่เกิดอัศจรรย์อันนี้ก็คือในพิธีบูชาขอบพระคุณพิธีมิสซานี่แหละ ก็มี คุณพ่อคนหนึ่งเขาก็ทำแผ่นขนมปังแผ่นศีลเนี่ยตกลงไป แล้วตกไปยังที่สกปรก ที่มันพื้นที่เปื้อนก็ ละเลยก็ปล่อยทิ้งไป พ่อเขาก็ปล่อยละทิ้งไป ฉะนั้นแต่มีสัตบุรุษคนหนึ่งเขาบอกเอ๊ะเรื่องนี้มันไม่ได้นะนี่นะเราต้องชื่นชมบรรดาพี่น้องสัตบุรุษหลายคนก็มีความเชื่อทีเดียวก็วิ่งไปหาคุณพ่อองค์หนึ่ง คุณพ่ออเล็กซานโดร เปเซต คุณพ่อคนนี้ก็เลยวิ่งมาแล้วก็บอกอ่ะ เดี๋ยวพระแผ่นศีลนั้นตกลงไป สกปรกมากวิธีการก็คือตั้งใจไว้ว่า เอาแผ่นปังนั้นน่ะแผ่นขนมปังนั้น เอามาแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่ง เพื่อให้แป้งนั้นละลายไป ก็จบไป แต่ที่ไหนได้พอไว้แช่ในน้ำพอวันรุ่งแต่เช้ามาดู ก็กลายเป็นเลือดเป็นเนื้อที่ไม่ละลายอยู่ที่นั่น ในช่วงนั้นนะครับก็ได้ เกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาเราได้ส่งเรื่องนี้มาให้ทางวาติกันแล้วก็ต้องให้ทางการแพทย์ด้วยนะที่สำคัญพิสูจน์เรื่องอัศจรรย์ไม่ได้อยู่ๆจะทึกทักหรือบางคนก็บอกโอ้ยคุณแต่งเรื่องเอาเองหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ เรียกว่าจะ อวยไปทำให้สิ่งนี้ผ่านในสมัยนั้นเป็นยุคของ ที่ เรียกว่าบิชอปผู้ช่วยที่ชื่อฮอเคมาริโอแบโกลิโอนี่แหละก็คือภาษาปาฟรานซิสเนี่ย เป็นบิชอปผู้ช่วยที่นั่น ก็ยังได้ส่งเรื่องราวขึ้นมาเพื่อจะพิสูจน์ ความมหัศจรรย์อันนี้เลยนะครับ ฉะนั้นเราก็เป็นข้อเตือนใจแล้วก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับที่พ่ออยากจะเก็บนำมาเล่าเพื่อฟื้นฟูความเชื่อของเราว่า พระเยซูคริสต์นั้นเป็นอาหารแท้และเป็นเลือดเนื้อแท้จริงที่มาหล่อเลี้ยง ชีวิตฝ่ายจิตแล้วก็วิญญาณของพวกเรานะครับเป็นการรื้อฟื้นความเชื่อ ที่ให้เราพวกเราได้ตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าการไปรับศีลการไปร่วมพิธีนั้นทำแบบผ่านๆไปหรือ ไร้ซึ่งความเคารพไร้ซึ่งความเชื่อ และก็วันนี้ทางศาสนาจักรทั้งคาทอลิกทั้งออร์โธดอกซ์ศาสนาจักรตะวันออกตะวันตก ก็ได้คิดถึงนักบุญองค์หนึ่งแหละแม้กระทั่งพี่น้องชาวมุสลิมก็เชื่อนักบุญองค์นี้ก็คือเซนต์จอร์จ นักบุญจอร์จนะครับ จอร์จเนี่ย ในเกิดขึ้นเรื่องราวในศตวรรษต้นศตวรรษที่ 4 ท่านได้เสียชีวิตในวันที่ 23 เมษายนปี 303 แล้วก็เรามักจะได้ยิน เรื่องราวของท่านว่าจอร์จและก็มังกร ฆ่ามังกร เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เรื่องเป็นแบบนี้ครับก็คือว่า จอร์จนี่ด้วยความจริงเนี่ยเขาเกิดในที่กัปปาโดเชียกัปปาโดเชียก็คือประเทศกรีกโบราณคือปัจจุบันก็คือตุรกีนั่นแหละ บิดาของท่านเนี่ย เป็นทหารที่เป็นคนสนิทของจักรพรรดิอาณาจักรโรมัน เดียวเกเชียนนะครับจักรพรรดิแล้วก็ พ่อของจอร์จเนี่ย ชื่อเจรอนติออสเนี่ย เป็นทหารที่มีชื่อเสียงเป็นทหารที่เป็นคนสนิทของจักรพรรดิเดโอเคลเชียน ทว่า เจโรนทิออสเนี่ย ได้จากไป แล้วก็หลังจากนั้นบิดาของจอชนะฮะจากไป หลังจากนั้นแม่ของจอชก็จากไปจอชก็เลยเป็น เด็กหนุ่มมาละอายุราวๆสัก20กว่าๆวันหนึ่งก็มีโอกาสได้พบกับ จักรพรรดิเดียวเกลเชียนเนี่ย ก็เลยบอกว่าอยากสมัครเป็นทหาร ทีนี้จักรพรรดิก็ถามแล้วเป็นมาอย่างไรลูกเต้าเหล่าใครก็เลยบอกให้ฟังว่า บิดาของฉันเป็นทหารคนสนิท ก็คือเนี่ยเจโรนซิออสเนี่ยจอร์ทิออสตายไปแล้วโอ้จักรพรรดิเดียวเคลเชียนก็เลยรับจอชเนี่ยเข้าบรรจุ เป็นทหาร เมื่อเป็นทหารก็ได้รับเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาอย่างสูงมากเลยกลายเป็นทหารองครักษ์ กลายเป็นทหารที่เรียกว่าแข็งแกร่งแกล้วกล้าแต่ พื้นฐานเดิมเนี่ย จอชเนี่ยมาจากตระกูลที่ดีนะครับ เขามีความเชื่ออยู่แล้ว เขามีความรู้ในพระเยซูคริสต์เขารักษาความเชื่อของเขาแม้เป็นเด็กหนุ่ม มาจากทางดินแดนของกัปปาโดเชีย ฉะนั้นเมื่อเป็นทหารนี่เขาได้ทำงานอย่างดีแหละ วันหนึ่ง ที่เมือง ซีเรเน่ในถ้าปัจจุบันก็คือประมาณประเทศลิเบีย ก็มี เรียกว่าคำเล่าลือ อย่างเรียกว่ามากมายว่ามีมังกร ที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำใหญ่ และมังกรหรือว่าจระเข้ยักษ์นั่นอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วก็ทำให้ผู้คนล้มตายไปจำนวนมากทีเดียว และด้วยเหตุนี้เนี่ยคนในเมืองโดยเฉพาะ เจ้าเมืองที่นั่นก็เพื่อจะระงับความโกรธแค้นของมังกร ก็จำเป็นจะต้องเอาแกะ ไปวันละ2ตัว2ตัวอย่างนี้ จนแกะเนี่ยหมดเมืองไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นมังกรถ้าขาด การเหมือนกับว่าบูชาตรงนี้เนี่ย หรืออาหารเนี่ยก็จะโกรธแค้น ด้วยเหตุนี้ทางบ้านเมืองก็เลยมาตกลงกันผู้นำทางหมู่บ้านในเมืองซีเรเน่ก็บอกเอาอย่างนี้ว่า ตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้ได้ยังไงไม่รู้ว่ามังกรต้องการ หญิงสาว ที่จะเป็นอาหาร ประจำวัน ก็เลยถ้าไม่ให้นี่จะโกรธแค้นมาก แล้วก็ที่สุดแล้วก็เลยจะทำยังไงใครคือหญิงสาวล่ะที่จะไปเป็นอาหาร มังกรยักษ์หรือว่าจระเข้ยักษ์นี้ ก็เลยต้องมีการจับฉลากกันจริงๆมีหลายตำนานนะครับบอกจับฉลากกัน ไม้สั้นไม้ยาวเนี่ยแหละ พอจับได้แล้วก็เขาก็ตกลงกันก็ต้องมีการอย่างนี้แหละเสียสละทุกวันวันหนึ่ง ลูกสาวของ เจ้าเมืองที่นี่หรือลูกสาวของกษัตริย์แห่งเมืองเล็กๆนี่ซิเรเน่ ก็เกิดจับได้จับฉลากที่ต้องไปเป็นเครื่องบูชาของเจ้ามังกร โอ้เลยทำให้พ่อเขาไม่ยอมไงก็จะให้คนอื่นไปแทนนี่ก็ไม่มีใครยอมแน่นอน เรื่องราวนั้นก็เลยต้องทำให้ลูกสาวของ กษัตริย์น้อยคนนี้หรือว่าเจ้าเมืองคนนี้ ต้องยอมเสียสละ ในระหว่างนั้น เขาก็เด็กสาวน้อยคนนี้ก็สวดภาวนาขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ด้วยเหตุนี้เนี่ย จอชเขาก็เป็นนายทหารผู้แกล้วกล้าก็มาที่นี่ เมื่อได้มาที่นี่แล้วก็ถามเรื่องราวเป็นอย่างไร ก็ได้ไปสู้กับมังกร เมื่อไปสู้กับมังกรแล้วก็ทำเครื่องหมายกางเขนแล้วก็ใช้หอกนั้นทิ่มแทงมังกรเข้าที่ปากจนตายมังกรตายไป กษัตริย์คนนี้ก็เลยที่เป็นเจ้าผู้ปกครองเมืองนี้ ก็เลยบอกงั้นท่านได้รักษาลูกสาวฉันไว้ที่เป็นเจ้าหญิงแห่งเมือง ก็เลยอยากจะยกสมบัติทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็น สิ่งตอบแทนเป็นเครื่องตอบแทน แต่จอร์จเขาบอกเขารับไว้ไม่ได้หรอกขอให้เอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ ไปแจกจ่ายคนยากคนจน ตามเจตนารมณ์ของการเป็นคริสตชนฉะนั้นจะไม่รับสิ่งใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเรื่องราวก็เป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นต่อมา อีกระยะเวลาปี2ปี ขึ้นมาเป็นวันนั้นเป็นเฉลิมฉลองเทพเจ้าโรมัน แล้วก็จักรพรรดิเดโอเคลเชียน เขาบอกว่าต้องการที่จะ ทำให้ เทพเจ้าโรมันพอใจ ก็เลยขอให้จับพวกบรรดาคริสตชนนั้นมาประหาร จับบรรดาพวกคริสตชนนั้นมาเผามาฆ่ามาอะไร ด้วยทำที่ให้เทพเจ้าโรมันพอใจ ฉะนั้นจอชเนี่ยเขาได้รับคำสั่งนี้มาเขายืนที่นั่น เขาก็เลยบอกจักรพรรดิไปว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่ยุติธรรมนะเพราะว่าไอ้เรื่องความเชื่อทางศาสนานั้น มันเป็นเรื่องสู่บุคคลอะไร จักรพรรดิเดโอเคลเชียนไม่รู้เลยว่า จอชนั้นทั้งที่จักรพรรดิรักมากนะ บอกว่าเลยสารภาพบอกผมเป็นคริสตชน ผมที่จงรักภักดี ฉะนั้นจักรพรรดิเดโอเคลเชียนก็พยายามมาก ที่จะเปลี่ยนใจบอกว่าถ้า กลับมานับถือเทพเจ้าโรมันจะได้ให้เลื่อนตำแหน่ง เป็นพลเอกเป็นอะไรอะไรไปโอ้โหให้รางวัลมากมาย แต่จอร์จเขายืนยันว่า เขา ไม่สามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้นี่แหละครับคนที่สุดก็ถูกประหาร ถูกประหารชีวิตโดยการตัดศีรษะ เป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เป็นแบบอย่างทหารหนุ่มจึงเป็นองค์อุปถัมภ์ของบรรดาทหารหาญทั้งหลาย และที่สุดแล้วในประเทศอังกฤษเนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายก็ได้ ให้นักบุญจอร์จเนี่ยเป็นองค์อุปถัมภ์ ฉะนั้นเราจะเห็นธงของสหราชอาณาจักรเนี่ย ตรงกลางนั้นจะเป็นธงเป็นกางเขนของเซนต์จอร์จ แล้วก็เราก็ได้ยินเรื่องราวเรื่องนี้มากมาย พระสันตะปา ฟรานซิสนั้นก่อนที่จะขึ้นเป็นพระสันตะปาฟรานซิสนั้นเราก็ทราบอยู่แล้ว พระนามของพระองค์นั้นก็คือฮอร์เฮ มาริโอ แบโกลิโอ ฉะนั้นฮอร์เฮเนี่ย ฮอร์เฮก็คือจอร์จ เซนต์จอร์จนี่เป็นนักบุญที่ popular มากนะครับฉะนั้นมีผู้คนนิยมมากวันนี้เราขอท่านเราสวดภาวนาให้ท่านนะครับ ขอพรจากท่านให้ท่านวิงวอนพระเจ้าให้เราเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเข้มแข็ง วันนี้พ่อถวายบูชาขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ ผู้ที่รู้สึกว่าความเชื่อคลอนแคลน ผู้ที่สงสัยในสิ่งต่างๆมากมายในชีวิต พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับปัญหามากมาย ขอพระเจ้าขอพระคุณของพระจิตได้เปลี่ยนให้เป็นแบบโซแบบเปาโล ขอพระเจ้าได้นำทางชีวิตเราในความสว่างไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอย่างไร ถ้าร่วมจิตใจกันในบูชาขอบคุณจากพระแท่นบูชาในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิด ในวันที่ 23 เมษายนและในเดือนเมษายน และผู้ที่มีนามจอร์จโดยเฉพาะบิชอปจอร์จที่ล่วงลับไปแล้วด้วย และตามเจตนารมณ์ต่างๆที่พี่น้องต้องการอาเมน